สวัสดีค่ะน้องๆค่ะมาลุ้นกันต่อพรุ่งนี้นะคะของพรุ่งนี้นะ ของพรุ่งนี้ รู้ไหมว่าพี่ละเมออะไรดูให้ดีๆนะ พี่ละเมอเขียน อืมมีอะไรมั่งอะ <laughs> มีตัวเดียว ของเรามีไหมพรุ่งนี้ เอชุดรวมอะ ละเมอเขียนศูนย์ห้าค่ะน้องๆศูนย์ห้าพรุ่งนี้อย่าลืมนะ โอ้ยตายแล้วหลับหลับไปเลยหลับแล้วก็เขียน <laughs> อีกละ ง่วงง่วงจัดขนาดดูนะดูแล้วดูอีกไม่เสร็จสักทีหนึ่ง ว้ายเขียนของอะไรรู้ไหม น่ะอะไรตัวอะไรอยู่ข้างหน้าน่ะลาวโฮดี ที่จริงไม่ถูกหรอกนะที่จริงพี่จะเขียนอีกอย่างหนึ่งพี่เขียนไว้แล้ว แต่มัน มันเพ่งยังไงมันก็มองไม่เห็นมันเหมือนแบบง่วงจัดนะคะน้องๆเข้าใจไหม ง่วงจัด เอามาใส่ฮานอยเราด้วยนะแต่ฮานอยเรามีนะ ไม่เป็นไรเนาะเราเล่นอยู่แล้วเนาะฮานอยของเราเนาะนอยมัดรวมหรือหุ้นมัดรวมแล้วแต่น้องๆเนาะ อืมพี่จัดสุดจัดประหลัดบอกเลยวันนี้ เขียนผิดอีกแล้วละเมออีกแล้ว <laughs> ศูนย์ห้า อืม ซัดลาวไปหน่อยนะแล้วก็ลาวโฮดีของเราเนี่ยแหละนี่ที่เขียนผิดเห็นไหมนะ ดูเลขหนึ่ง เบี่ยงมาทางโน้นนะ โอ้ตายแล้วพี่ไม่ไหวไม่ไหวตายละพิจารณาดูนะคะน้องๆ อีกแล้วไม่แน่ใจไม่แน่ใจ อย่าเยอะนะคะพรุ่งนี้เริ่มลาวทีวีก่อนบาทสองบาทก่อนนะ แล้วต่อมาค่อยว่ากันว่าทีละบาทสองบาทนั่นแหละ เพราะสุดจัดเลยวันนี้ ง่วงจนเพี้ยนอะ จนเขียนเพี้ยนเขียนในนี้เลย นะดีนะที่เขียนยังไม่ไม่ นั่นกันไม่ติดกันไม่พันกันจนไม่รู้เรื่อง นะถ้าคนละมือปกติจะเขียนในนี่เนาะ แต่อยู่ดีที่พี่ก็เขียนลงไปงั้นนะ จริงนะ เห็นไหม เนี่ยเลขมันมาอย่างเงี้ย ศูนย์ห้าพรุ่งนี้นะ อืม เลขนั่นเรา ว่าจะให้เลขในอ่างลอยกระทงสักหน่อยโอ้ย ในอ่างลอยกระทงนะคะน้องๆมีอะไรมั่งนะ ศูนย์ศูนย์นี่คือที่ว่างนะมันมีสี่กลุ่มเพียกเลยให้ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สาม สี่ห้าหกมั้งศูนย์สามสี่ห้าหกใช่ ศูนย์สามสี่ห้าหก แต่นั่นของเราไม่ใช่นะคะน้องๆ ไอ้ หุ้นรวมของเรา นะ เดี๋ยวพี่จะนั่นให้ดู ดูให้ชัดๆนะคะ ดูให้แจ่มๆ ตาก็จะหลับ ปากก็จะปิด ง่วงจัดแล้วค่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะน้องๆค่ะ ค่อยว่ากันเนาะ รวยๆปังๆกันไปเนาะ สวัสดีค่ะ